ในการเข้าสู่หน้าเว็บ เว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับของโมดูลนะครับเราหลังจากที่เราเสียบสายแลนแล้วนะครับ โดย default เนี่ย ไอ พี มันจะเป็น หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง หก แปด จุด ศูนย์ จุด สอง สี่ สี่ นะครับ แต่แต่ว่าถ้าเกิดถูกเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะกดดูได้โดย บนด้านหน้าเนี่ยจะมีจอ โอ แอล อี ดี ที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปดคูณหกสิบสี่ พิกเซลอย่างนี้นะครับเรากดปุ่มตรง setting ตรงนี้นะครับกดไปกดไปเนี่ยมันจะขึ้นตัว ไอ พี address ล่าสุดปัจจุบันที่มันอ่ามันมันเป็น ไอ พี ปัจจุบันละกันนะครับซึ่ง เราสามารถที่จะ ใช้เบราว์เซอร์อย่างเช่นที่นี้ผม ใช้เป็น หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง หก แปด จุด หนึ่ง ศูนย์ จุด สอง สี่ หก นะผมก็พิมพ์เข้าไปตรงนี้นะครับหลังจากที่พิมพ์เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะถามหา username กับ password username ก็คือ admin ตัวเล็กนะครับส่วน password ก็ยังไม่ต้องใส่มันจะวิ่งเข้ามาที่หน้าแรกหน้าแบบนี้ ครับส่วน ไอ พี ตรงนี้เนี่ยเรารู้ได้ยังไงเราอาจจะเข้ามาดูในส่วน ของ Network ตรงนี้นะครับ Setting ส่วนที่เป็น Network ก็อาจจะเห็นได้ว่ามันถูกเซตเอาไว้เป็นจุดสองสี่หกนะครับแล้วก็ Gateway ผมเป็น สิบจุดหนึ่ง นะครับ ดี เอ็น เอส Server เป็น สิบจุดหนึ่ง นะครับ เอช ที ที พี เป็นพอร์ต แปดสิบ บับบัต ที ที พี เป็น ห้าศูนย์สอง ส่วนอันนี้ก็เป็นส่วนของการ Sync Time นะครับ หลังจากที่เราพิมพ์ ไอ พี เข้ามาแล้วเรากด Enter นะครับ มันจะวิ่งเข้ามาที่หน้าแรกที่หน้ามอนิเตอร์นะครับ ในหน้ามอนิเตอร์เนี่ยมันก็มี ค่าทางด้านพลังงานแบบทั่วไปก็คือจะเห็น line to line line to line to neutral line to line แล้วก็ความถี่ รวมถึงค่ากระแส ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น I leakage จาก แซด ซี ที มี angle ระหว่างเฟส วี หนึ่ง ไอ หนึ่ง วี สอง ไอ สอง วี สาม ไอ สาม นะครับ จะมี angle ของมันอยู่ตรงนี้ ส่วนกิโลวัตต์ก็คือมีเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสาม เค วา เค วี เอ อันนี้ก็เป็นกิโลวัตต์รวม เค วา รวม เค วี เอ รวมนะครับ รวมถึง power factor แล้วก็ค่า power factor รวมแบบแบบเฉลี่ยนะครับ ก็คือเอาเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามมาเฉลี่ยกัน รวมถึงเปอร์เซ็นต์โหลด แล้วก็เปอร์เซ็นต์กิโลวัตต์โหลดนะครับ ซึ่งตรงนี้ เราจะมองหรือเราจะพูดอีกทีนะครับ ในส่วนของชื่อตรงนี้นะครับ IoT Pump Station เวอร์ชัน สองจุดศูนย์สาม ซึ่งตรงนี้ก็จะเห็น IoT Pump Station นะครับ มันมาจากในส่วนที่เราตั้งชื่อตรงนี้ นะครับ ถ้าผมเปลี่ยนจาก underscore มาเป็นขีดนะครับ แล้วผมก็กด save change ปั๊บเนี่ย แล้วลอง refresh ดูนะมันจะกลายจาก underscore เป็นขีด งั้นนี่คือชื่อของตัว device name นะครับ ซึ่งเราสามารถจะเปลี่ยนแปลงได้ จาก ตัวหน้าเบราว์เซอร์นะครับ เรามาดูส่วนของ monitor นะครับ ในส่วนของ power meter เนี่ยมันจะมีในส่วนที่เป็นกิโลวัตต์ไอตัว energy ซึ่งจะเป็นกิโลวัตต์ hour เค ว hour เค วี เอ hour นะครับ แล้วก็ในส่วนที่เป็นแบบ inductive capacitive นะ เค วี เอ hour ตัวนี้ แล้วก็ส่วนที่เป็นค่าสะสมในช่วง on peak off peak ในในในเดือนนี้นะครับ เฉพาะในเดือนนี้ แล้วก็ในส่วนของที่เป็น holiday รวมแล้วเป็นทั้งหมดกี่หน่วยนะครับ ส่วนมันรู้ได้ไงว่าเป็นเดือนนี้หรือเดือนที่แล้วนะครับ ก็โดยการเราต้องทำการ sync time อย่างตัวนี้นะครับ เราจะมีความสามารถในการ sync time เข้าไปนะครับเนี่ย date time ซึ่งตัวนี้ก็คือเป็นวันที่ สิบ เดือน เก้า นะครับ เวลา สอง ทุ่มนะครับเรากด sync นะครับ มันจะวิ่งไปไหม sync complete จุดตัวเซิร์ฟเวอร์ time server ที่ออกไป sync เนี่ย มันจะดูจากในส่วนที่เป็น network ตรงนี้นะครับนี่ฮะ อันนี้จะออกไปที่ Google นะครับ มันจะออกไป sync time งั้นเราสามารถที่จะกด sync time server แล้วก็ระบุไว้ว่าเราจะ sync ทุกๆกี่นาทีนะครับ นี่ก็ หกสิบ นาที จี เอ็ม ที บวกเจ็ดนะครับของประเทศไทยนะครับ ในส่วนของ power meter นี้ก็จะมีส่วนที่เป็น energy ส่วนที่เป็น alarm setting status ต่างๆนะครับ มันก็จะมีสถานะอย่างเช่น undervolt overvolt unbalance reverse phase พวกนี้นะครับ รวมถึง phase abnormal เนี่ย มันจะเห็นอยู่บนในส่วนที่เป็น แอล อี ดี status เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนตรงนี้ ส่วน set point เดี๋ยวเรามาดูในส่วนนี้นะครับ ถัดมาเนี่ยเราก็จะมาดูในส่วนของปั๊มเนี่ย มันก็จะมีสถานะถ้าเรามาใช้กับตัว pump station นะครับ มันจะมีสถานะ input เนี่ย ซึ่งบอกว่าวันนี้เรา start today เนี่ยไปทั้งหมดกี่ cycle สะสมมาแล้วทั้งหมดกี่ cycle นะครับ last cycle เนี่ย run ไปแล้วกี่ชั่วโมง รวมถึงค่าสะสมต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นบางบางโหลดอาจจะบางบางประเภทโหลดอาจจะไม่ได้ใช้งานนะครับ โดยตัวนี้มีเงื่อนไขว่ามันจะผูกกับ input หมายเลขสองนะครับ ซึ่ง input หมายเลขสองก็คือในส่วนของที่เป็น running อย่างนี้นะครับ ถ้ามี input เข้ามา มันก็จะคอยใช้สถานะ input ตรงเนี้ยมาเป็นตัวนะครับ มาเป็นตัวนับ cycle นะครับ รวมรวมถึงการนับค่าสะสมของวันนี้หรือค่าสะสมตลอดทั้งเดือนนะครับ รวมถึงค่าสะสมตลอดอตลอดตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของปั๊ม ส่วน temperature นะครับ เราก็จะมีความสามารถในการวัด temperature อยู่ สี่ ห้า channel นะครับ ซึ่งในที่นี้เราอาจจะมาบอกว่าเป็น temperature หนึ่งนี่กด stator A B C นะครับ แล้วก็ upper bearing นะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยน description ตรงนี้ได้ โดยถ้าเข้ามาดูตรงนี้นะครับ เราเปลี่ยนสถานอันนี้เป็น A นะครับสองเป็น B นะครับแล้วก็กด Save Change ครับเมื่อกด Save Change เสร็จเนี่ย เรากลับมาดูตรงนี้จะเห็นว่ามันเป็น A B C อันนี้เป็นแค่แค่เป็นแค่ชื่อที่เรา สมมุติตั้งขึ้นมานะครับ เราอาจจะไปวัด temperature ที่จุดหนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่จุดห้าก็ได้ แต่ในที่นี้เราสมมุติว่าเอาไปใช้กับตัว pump station นะครับ ซึ่งมี stator สามเฟส A B C รวมถึง upper lower bearing นะครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ C A I C analog input เนี่ยก็จะมีเราสามารถจะเปลี่ยนชื่อได้เช่นเดียวกัน โดยมาตรงส่วน setting ตรงนี้เป็น analog สมมติว่าหนึ่งผมแก้เป็น ศูนย์ หนึ่ง เป็น A แล้วกันครับ A แล้วก็ B แล้วก็ C แล้วก็ D นะครับ กด save change ชื่อมันมันก็จะมาอ้างอิงตรงนี้นะครับ อยู่ที่เราจะตั้งชื่อ จุดที่เราวัดว่าเป็น อนาล็อกของการวัดอะไรอย่างเช่นจะเป็น flow เป็น level เป็น vibration นะครับ เป็น pressure นะครับ ส่วนของตัวที่เป็น memory map สังเกตตรงนี้นะครับ มันจะมีเขียนโน้ตไว้สั้นๆว่า เป็นการ คุณสามารถที่จะใช้ Modbus ฟังก์ชัน ศูนย์สาม ศูนย์สี่ นะครับ address ศูนย์ก็มาอ่าน ค่า temperature ทั้ง ห้า channel นี้ได้ นะครับ แล้วก็ ฟังก์ชัน ศูนย์สาม นะครับ ที่ address ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ย เป็นของส่วนที่เป็น analog ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นประเภท data type เป็น signed integer นะครับ ทั้งสองแบบ อันนี้คือส่วนของการอ้างอิง Modbus นะครับ ที่จะเข้ามาอ่านค่า ห้า channel temp แล้วก็ ห้า channel analog ครับส่วน digital แปด input นะครับ เราสามารถที่จะดูสถานะตรงนี้ได้ ส่วนที่เป็นดอกจันนี้นะครับ จริงๆแล้ว running เนี่ยถือเป็นสถานะบังคับ นะครับ ผู้ใช้งานควรจะเอาสถานะ running เนี่ยเข้าที่ input หมายเลขสองตรงนี้นะครับ ส่วนอื่นๆอันนี้ก็เป็นอิสระสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้นะครับ โดย Modbus เนี่ยเราสามารถ read สถานะนี้ได้โดยใช้ Modbus ฟังก์ชัน ศูนย์สอง นะครับเพื่อจะอ่านค่าสถานะทั้ง แปด input ส่วน สี่ output นะครับก็เป็นฟังก์ชัน ศูนย์หนึ่ง นะครับอันนี้ฟังก์ชัน ศูนย์สอง ฟังก์ชัน ศูนย์หนึ่ง address ศูนย์ถึงสาม นะครับโดย อันนี้มีดอกจันก็คือเป็นสถานะบังคับเป็น fail status เท่านั้นนะครับ ส่วน สามอันนี้ก็สามารถเปลี่ยนแปลงชื่อได้ ตัว digital input กับ output สามารถเปลี่ยนแปลงชื่อได้ตรงตรง setting ตรงนี้นะครับ นะครับ ตรงนี้เป็น overload อ่าผมอาจสามารถแก้เป็น motor trip นะครับ จาก overload trip กลายเป็น motor trip ตรงนี้เราเข้ามาดูกลับมาที่ดู ในส่วนนี้นี่ฮะเป็น motor trip นั้นเราสามารถที่จะใช้ แปด input เอาไปใช้ ต่อกับสถานะของอุปกรณ์ที่เป็น dry contact อย่างเช่น ในที่นี้อาจจะเป็น selector switch ที่เป็น auto mode กับ manual mode หรือสถานะ running อันนี้อาจจะต่อ overload ต่อ overheat by metal run dry นะครับ หรือต่อ water leakage หรืออาจต่อ current leakage อะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการ มอนิเตอร์ค่า แปด digital in แปด digital out นะครับนี่ที่ผมข้ามมาในส่วนของการ setting แล้วกันนะครับ ในส่วนของการ setting ด้าน power ด้าน เอ ซี นะครับ เราจะเห็นได้ว่าตัวนี้เราจะบอกว่าใช้กับ พี ที นะครับ ประเภท หนึ่งต่อ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ ซี ที ทั้งหมดที่เป็นประเภท ห้าร้อยทับห้านะครับ primary เป็น ห้าร้อย secondary เป็น ห้า แอมป์นะครับ ส่วน แซด ที ที เป็นแบบ สองพัน turn นะครับ แล้วก็ nominal ก็คือแรงดันปกติของตัวแรงดันในที่นี้เราก็อาจใช้เป็น สองร้อยยี่สิบ กระแสแล้วก็เซตเอา อย่างเช่น ร้อยเจ็ดสิบห้า ตัวนี้มันถือเป็นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์และกิโลวัตต์ตรงนี้เป็นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์นั้นเราจะต้องคำนวณโหลดของเราว่าใช้กับ ซี ที กับแรงดันเท่าไหร่แล้ว nameplate ของระบบเนี่ยแอมป์เท่าไหร่ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนกิโลวัตต์ถือเท่าไหร่ถือว่าเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อที่จะเอามาแสดงค่าในส่วนของตัว power meter ตรงนี้นะฮะเห็นว่ามีเปอร์เซ็นต์โหลดที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะผูกกับส่วนนี้นะครับ นั่นคือในส่วนของการก็เราบอกว่าให้ ร้อยเจ็ดสิบห้า แอมป์ก็คือเปอร์เซ็นต์ I load ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ ร้อยสามสิบสอง คือที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ถัดมาเป็น alarm setting นะครับ เมื่อไหร่เรียกว่า over voltage เมื่อไหร่เรียกว่า under under voltage เมื่อไหร่กี่เปอร์เซ็นต์เรียกว่า unbalance นะครับ แล้วก็มีการหน่วงเวลาก่อนที่จะ confirm ว่าเป็นสามสถานะนี้ว่าใช้เวลาหน่วงเท่าไหร่ ห้า วิ แล้วก็กลับมาสู่สภาวะเดิม delay off อีก ห้า วินะครับ ส่วน current fail นะครับ อยู่ที่ว่าเมื่อไหร่เราเรียกว่า current fail แล้วก็เซตค่า set point พวกนี้เข้าไปนะครับ ซึ่งผลของ over current หรือ unbalance อะไรพวกนี้มันก็จะมาแสดงอยู่ตรงในส่วนที่เป็น status ตรงนี้นะครับ ถัดมาก็ส่วนของ temperature ห้า channel นะครับตรงนี้เราสามารถเลือก input ห้า channel แต่ละ channel เนี่ยรองรับเป็น พี ที ร้อยหรือ พี ที พันนะครับ พี ที ร้อยแบบ alpha จุดศูนย์สามแปดห้าและจุดศูนย์สามเก้าสองนะครับ อันนี้เป็น พี ที ร้อยนะครับ ก็เลือกเอาว่าแต่ละ channel เนี่ยใช้เซนเซอร์แบบไหนนะครับ ส่วนตรง temp หนึ่ง temp สอง temp สามนี่เป็นชื่อที่จะปรากฏบน โอ แอล อี ดี นะครับ แทน temperature ตรงนี้ ซึ่งตรงด้านหน้าเนี่ยจะมีจอ โอ แอล อี ดี ตรงนี้ไหมฮะ ชื่อตรงนี้คือชื่อที่ปรากฏ temp หนึ่ง temp สอง temp สาม temp สี่เนี่ยมันจะเป็นชื่อที่เรากำหนดตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นการแทนค่า temperature ที่จุด A จุด B จุด C นะครับ ส่วน analog input เนี่ย ส่วนที่เป็น OLED มันก็จะขึ้นมาเป็น A in หนึ่ง A in สอง A in สาม A in สี่นี่เป็นชื่อของการกำหนดที่จะให้ปรากฏบนตัว OLED ทำไมจึงใช้ชื่อต่างจากตัว description ตรงนี้เนื่องจากว่าจอไม่ได้เป็นขนาดใหญ่ เราต้องการลดขนาดข้อความลง แล้วก็เลยต้องมากำหนดชื่อ OLED แยกออกมาต่างหากอีกอันหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นส่วนของตัวอนาล็อกเนี่ยเราก็สามารถที่จะ scaling ได้นะครับว่าอย่างเช่นที่ สี่ มิลลิแอมหรือที่ ศูนย์ มิลลิแอมเนี่ยหรือ ยี่สิบ มิลลิแอม ศูนย์ มิลลิแอมเป็นค่า ศูนย์ ยี่สิบ มิลลิแอมเป็นค่า ยี่สิบ นะครับอาจจะใช้เป็น สองร้อย หรือ หนึ่ง หนึ่งร้อย ก็ได้ ตัวนี้อาจจะเป็น หนึ่งพัน ตัวนี้อาจจะเป็น ห้าสิบจุดศูนย์ศูนย์ ตัวนี้ก็เป็น หนึ่งร้อยจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็แค่เป็นการ scaling ค่า ศูนย์ ถึง ยี่สิบ มิลลิแอมแต่ถ้าเป็นตัวนี้เป็น สี่นะครับ ก็จะใช้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ แบบนี้นะครับ สี่ถึงยี่สิบ channel หนึ่ง ศูนย์ถึงยี่สิบ channel สอง ศูนย์ถึงยี่สิบ สอง สาม สี่ นี่เป็น ศูนย์ถึงยี่สิบ แล้วก็มีการสเกลค่า สี่ ยี่สิบ มิลลิแอมกับ ศูนย์ถึงยี่สิบ มาเป็นค่าตามนี้ซึ่งจำหนดกำหนดได้ว่าจะเป็นหนึ่งตำแหน่งหรือไม่มีหรือสองตำแหน่งอย่างนี้ก็กด Save Change ไปนะครับ อันนี้เราก็จะได้ส่วนที่เป็นการ scaling นะครับ อันนี้ผมใส่ไป สองร้อยก่อน สองพันกันนะครับศูนย์ถึงยี่สิบนะครับ setting analog ไปแล้ว Digital Input นะครับ เราสามารถที่จะกำหนดสถานะแทนคำว่าเวลาเราใช้ แปด Digital Input เนี่ย มันอาจจะเป็น on กับ off บางทีมันไม่สื่อนะครับ เราอาจจะใช้บอกว่า ถ้ามันเป็น off เราก็ถือว่าเป็น manual แต่ถ้าเกิด on ก็ถือว่าเป็น auto นะครับ ถ้า close ตัวนี้อาจจะเรียกว่าเป็น run ถ้า open ตัวนี้ก็เรียกว่าเป็น stop นะครับ อันนี้เราสามารถจะเปลี่ยนชื่อที่มัน open close มาเป็นชื่อที่เราเป็นชื่ออื่นๆที่เราสามารถเข้าใจได้ง่ายกว่า โดย แปด input ตรงนี้เราสามารถที่กำหนดชื่อ หรือการ wiring ของเรานะครับว่าจะเป็นชื่ออะไรก็ได้ นะครับ อยู่ที่เราเอาหน้า contact อะไรมาเข้าที่ Digital In สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ แต่ Input สองเนี่ยขอให้เป็นสถานะ running นะครับ ส่วนตัว Digital Output ก็จะมี out หนึ่ง out สอง out สาม แล้วก็ตัวนี้เป็นบังคับ fail status นะครับ โดยที่คำว่า fail status ตรงนี้เนี่ยเราสามารถมาดูตรง alarm ตรงนี้ อะไรคือ fail นะครับ เราก็มาที่ตรง system fault list ตรงนี้ เราถ้าเราจะบอกว่าถ้ามีส่วนที่ติ๊กนะครับ อันใดอันหนึ่งในนี้ ติดขึ้นมานะครับ มันจะส่งผลทำให้ ตัว output bit นี้ on นะครับ output bit นี้ on ขึ้นมานะครับ นั่นคือเราสามารถที่จะกำหนดได้ว่า เมื่อไหร่เรียกว่า fail นะครับ อาจจะไม่เอาส่วนที่เป็นแรงดันสมมตินะครับ อันนี้ เอาเฉพาะกระแส แล้วก็ temperature รวมถึง analog fail เนี่ยเรากด save change ไป นะครับ ถ้าในส่วนนี้ถ้ามีอันใดอันหนึ่ง fail digital output ที่ สี่ ก็จะติดขึ้นมานะครับ เราสามารถเอาไปปลดโหลดปลดอะไรก็ได้นะครับ อันนี้คือในส่วนของการ setting นะครับ ส่วนของการ setting แล้วก็มี system fail ส่วน alarm ของ temp ห้า channel กับ สี่ analog input เราสามารถกำหนด set point low set point high และ hysteresis รวมถึง alarm delay นะครับ แล้วก็ alarm mode อย่างเช่น high alarm low alarm แล้วก็ in range alarm นะครับ รวมถึง high and low alarm นะครับงั้นเราก็ตั้ง set point ขึ้นมา ถ้าเกิดอุณหภูมิมัน สูงกว่าหรือต่ำกว่า หรืออยู่ในช่วงนี้เราก็เลือกเอาได้ว่าจะให้ alarm แบบไหนขึ้นมานะครับ ซึ่งเมื่อ fail แล้วมันก็จะไปผูกกับส่วนนี้ อย่างเช่นตัว temperature A B C fail fail เนี่ยนะครับ เราก็ให้มัน ส่งสถานะ system fail ออกมานะครับรวมรวมถึงตัว analog input A B C นะครับ เราก็ทำ set point low set point high hysteresis เช่นเดียวกัน รวมถึง alarm mode นะฮะลักษณะเดียวกัน นี่คือส่วนที่เป็น alarm ส่วน power report เนี่ยก็สามารถที่จะบันทึกทุกวันนะครับ เนื่องจากว่าข้างในมันเป็นมีนาฬิกาในตัว แล้วก็สามารถที่จะเก็บสถิติในส่วนของการเกิดค่า demand ช่วง on peak off peak holiday T U นะครับ รวมถึง ค่า monthly report นะครับ อันนี้คือ monthly report นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ export ออกมาได้ด้วยการ ดาวน์โหลดออกมานะครับ เปิดบน Excel ได้เช่นเดียวกัน อันนี้เป็นกิโลวัตต์อาวนะครับ ช่วง on peak off peak T U ถัดมาก็เป็น alarm status record นะครับ อันนี้ก็เป็น status record เราสามารถที่จะลบตรงนี้ก็ได้ กดลบแล้วก็ยืนยัน โอเคก็ alarm ก็จะหายไป แต่ถ้าเราสามารถต้องการ export มาแล้วก็กดตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับ มันก็สามารถดาวน์โหลดออกมาเปิด Excel ได้เช่นเดียวกัน นั้นในส่วนของ Monitor ในส่วนของ Setting ส่วนของ Alarm และก็ส่วนของ Export นี่ก็พูดไปแล้ว ถัดมาเราจะมาพูดถึงตัว Modbus R T U แล้วกัน มันตัวมันเองเนี่ยมันจะมี communication port ให้อยู่ สอง พอร์ต ก็คือส่วนที่เป็น สี่แปดห้า slave นะครับ แล้วก็มาที่พอร์ต สอง สี่แปดห้า slave แล้วก็กำหนด node baud rate นะครับ parity bit check bit รวมถึงสองสองนะครับสองสองคือส่วนนี้ครับแล้วก็ตัว เก้าพันหก N แปดหนึ่ง นะครับ เป็น แปดหนึ่ง ก็เป็น สอง สอง slave ส่วนตรงนี้ก็เรายังไม่ได้เปิดให้ใช้งานก็คือพอร์ต master ตรงนี้นะครับ นี่คือส่วนของส่วนที่เป็น Modbus R T U สุดท้ายเนี่ยจะมาพูดถึงตัว M Q T T เราสามารถที่จะเปิด M Q T T และปิด M Q T T ได้เช่นเดียวกันจากตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราเปิดอยู่ ถ้าเปิดแล้วมัน connect ได้เนี่ย มันจะไปเชื่อมต่อ สมมติว่าเราก็บอกว่าให้ U R L ตัวนี้ก็คืออยู่ที่ broker dot emq dot io นะครับ ให้เชื่อมต่อไปที่ broker ตัวนี้ ถ้ามันเชื่อมต่อได้มันจะขึ้นคำว่า connected ตรง broker เห็นไหมฮะ เราลองกด no ดูก่อนก็ได้ มันก็จะ off ไป ถ้าเราเริ่มการเปิดเราก็กด save change เนี่ยมันจะเริ่มทำการ request ไป แล้วก็ connect เห็นไหมฮะ connect ได้ละ มันก็จะมีการนับจำนวนนับที่ public ขึ้นไป โดยการ public ในที่นี้เนี่ยเรากำหนดให้ public ทุก ห้า วิ Q O S เป็น หนึ่ง นะครับมีชื่อ group name อย่างเช่นอาจจะเป็นจังหวัดสมุทรปราการ กรุงเทพ เชียงใหม่นะครับ โดยหัวข้อที่ส่ง topic ขึ้นไปก็เป็นสมมติว่าผมใช้คำว่า pub topic นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงส่วนนี้อีกทีหนึ่ง ส่วน M Q T T setup เนี่ย นอกจากใส่ค่า U R L ใส่ค่า broker port แล้วเนี่ย แล้วก็ใส่ username password รวมถึง client I D นะครับ client I D ตรงนี้เราเราก็กำหนดขึ้นมา ซึ่งอันนี้อาจจะไปตรงกับ MAC address เดี๋ยวผมขอดูก่อน สองสี่ อี ศูนย์ F เนี่ย สองสี่ อี ศูนย์ ก็คือเราเอาค่า MAC address ของมันเนี่ยมากำหนดเป็นชื่อ client node ตัวนี้นะครับ แล้วก็ keep alive ที่มา สามสิบ วินาทีนะครับ ถัดไปเราจะมาลอง มอนิเตอร์ค่าที่ topic public ขึ้นไปนะครับ เราจะมาใช้ตัวที่เราเรียกว่า M Q T Explorer นะครับ สมมติเราใช้ M Q T Explorer แบบนี้มาเป็นตัว subscribe นะครับ โดยเราบอกว่า U R L หรือ broker ของเราตรงนี้คือตัวตัว broker dot emqx dot io นะครับ แล้วก็เราก็กด save change กดแล้วก็ connect นะครับ เห็นว่ามัน connect มาละเนี่ยตัวนี้ตัว เอ็ม คิว เอ็ม คิว ที ที Explorer ก็ subscribe ลงมานะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าค่าที่มัน publish ขึ้นไปเนี่ย ตัวเนี้ยมันก็จะมี group name ซึ่งก็คือ group name ก็คือตรงนี้นะฮะเราอยู่ที่เราจะใส่ชื่อว่าอะไร สมุทรปราการมันคือสมุทรปราการ มีการ publish ค่า วี หนึ่ง วี สอง line to neutral line to line นะครับ Hertz หนึ่ง Hertz สอง Hertz สามนะครับ เดี๋ยวผมคลี่มาก่อน มี ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม I neutral นะครับ หรือ I leakage นั่นแหละครับอ่า angle กิโลวัตต์หนึ่ง สอง สาม เค วา หนึ่ง สอง สาม total กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็ พี เอฟ รวมถึงเปอร์เซ็นต์โหลดนะครับ แล้วก็มีค่ามัน capacitive inductive แล้วก็มีค่า temperature นะครับ ว่าเป็นอ่าตอนนี้เป็น open แล้วก็มีค่า analog ที่ publish ขึ้นมา รวมถึงค่า digital แปด in input นะครับ ดี หนึ่ง ถึง ดี แปด แล้วก็ digital output คิว หนึ่ง ถึง คิว สี่ นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของการค่าที่มันชื่อ public ภายใต้หัวข้อนี้ topic ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เราต้องใส่ชื่อ topic เข้าไปนะฮะชื่อ topic ตรงนี้เดี๋ยวผมเอาตรงนี้ออกไปก่อน เราต้องดูว่าตัวโมดูลเนี่ย public ขึ้นไปภายใต้ชื่อ topic ว่า pub topic นะครับ เราก็เอา pub topic ตรงนี้ copy เสร็จแล้วก็มาที่ในส่วนที่เป็น advanced นะครับ เราก็ใส่ topic ตรงนี้เข้าไปนะครับ pub topic เนี่ยแล้วกด save add เข้าไปนะครับ มันก็จะมองเห็นว่าตัวนี้ให้ subscribe topic ที่ชื่อว่า pub topic นะครับ หลังจากนั้นเราก็กดมาอย่างนี้ แล้วก็ใส่ชื่อ broker ก็ connect save เนี่ยมันก็เข้ามาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของการใช้ เอ็ม คิว ที ที subscribe กับ public ขึ้นไปนะครับ ก็อันนี้ก็ขออจบคำแนะนำเกี่ยวกับตัวโมดูล ตัว เอ็ม คิว ที ที นะครับ เอ็ม คิว ที ที แบบไอตัวแบบ mix นะครับ ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ